โตโยต้า รีโว่ โฟวิน ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์วิ่ง เก้าหมื่น กิโลเมตร เครื่อง สองจุดสี่ E ขับ สี่ โฟวิน เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา เบาะผ้า ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบสอง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องเสียง cd จอทัชสกรีน กล้องถอยมองด้านหลัง โฟวิน ปรับขับ สอง หรือขับ สี่ อัตโนมัติ กระจกไฟฟ้า กระจกข้างปรับพับไฟฟ้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ปรับระดับสูงต่ำออโต้ ไฟตัดหมดคู่หน้าไฟเดย์ไลท์เลด บลูทูธ ยู เอส บี กุญแจรีโมท บอดี้สวยมากเล่มเอกสารครบพร้อมโอน รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งเดือน หรือจะซื้อประกันเพิ่มได้ หนึ่งถึงสอง ปี วารันตีรถไม่ชนไม่คอ ว่าไม่ท่วมไม่ชนหนักไม่ตัดต่อบอดี้เลขเครื่องและเลขตัวถังตรง ราคา สี่เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาท เครดิตดีๆ ออกรถฟรีดาวน์ส่งค่างวดได้ สี่ถึงห้าถึงหกถึงเจ็ด ปี เลือกได้ ค่างวดเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ค่าจัดโอนเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ซื้อเงินสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย เริ่มต้น สองจุดแปดเก้า ถึง แปดจุดศูนย์ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ แปด หก สี่ สอง สาม สี่ หก เก้า เก้า รถบ้านบางเขน